วันนี้อยากจะมาคุยกับ <coughs> บางคนนะบางคนอยากให้เคลียร์ตั้งแต่แรก ผมไม่ได้มาคุยกับทุกคนวันนี้มาคุยกับแค่บางคนเท่านั้นนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกคนที่บอกปากบอกว่ารักประชาธิปไตยนะ ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วที่ผมออกคลิปมานะที่พยายามที่จะหนุนน้ำใจพยายามที่จะสนับสนุนให้ประชาชนออกมานะครับสนับสนุนพวกน้องๆนักศึกษานั้นที่เขากำลังยอมเสียสละ สิ่งที่เขาทำกันอยู่นะเพื่อ ที่จะต่อสู้กับอำนาจโจรในประเทศนะ ก็มีผมก็บอกว่าหลายคนให้ประชาชนออกมานะครับออกมา ช่วยกันสนับสนุนเป็นคนละไม้คนละมือช่วยกันทำนะ ยังมีพวก chicken shit lame brain บางคนนะครับออกมาที่บอกว่าโอ้ถ้าถ้าคุณเก่งจริงคุณก็กลับมาสิถ้าคุณเก่งจริงก็กลับมาสู้กลับมาสู้กับพวกเขา นะ อยากจะอธิบายอะไรให้พวกมึงบางคนฟังนะ คือ กูเนี่ยนะอาทิตย์หน้าเนี่ยกูจะไปพักร้อนมึงเข้าใจไหม กูจะไปนั่งอยู่ที่ชายหาด นะกูจะไปนั่งอยู่ที่ชายหาด สบายสบายแดกมาการีต้าแดก daiquiri สตรอเบอรี่ daiquiri นะ แล้วกูจะ พยายามที่จะ ทำสติสตังให้มันโล่งคลายเครียดจากปัญหาเหี้ยๆทั้งหลายที่กูได้ยินมาตลอดปีกว่าเนี่ยนะ จากเมืองไทยเนี่ย นะ ประเทศนี้ประเทศเนี่ยเป็นประเทศของพวกมึงเข้าใจไหม เข้าใจไหมถ้าพวกมึงไม่สนใจที่จะทำ don't give a fuck either โอเค ถ้ามึงอยากจะทำมึงลุกขึ้นมาทำถ้ามึงไม่อยากจะทำมึงอย่าทำตัวเป็นเป็นประเภท เอา เอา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 ตีนเอ่อ มือไม่พายเอาตีนลาน้ำนะ นะกูไม่เห็นพวกมึงออกมาที่จะทำเหี้ยอะไรนะที่จะสนับสนุนเอ่อประชาธิปไตยถ้าอยากจะพูดนะถ้าอยากจะพูดตรงๆได้กูพูดตรงๆก็ได้นะกูกูเป็นคนดีก็ได้กูเป็นคนเหี้ยก็ได้กูเล่นตั้งหลายบทนะ ไม่มีปัญหาเรื่องนี้นะ มีบอกให้นะประเทศประเทศของกูเนี่ยนะ กำลังกำลังถูกไอซิสคุกคามนะ กูยินดีเสมอยินดีเสมอที่จะปกป้องประเทศนี้เนี่ยที่จะส่งต่อประเทศนี้ให้กับลูกกูที่โตมาในประเทศนี้เกิดในประเทศนี้และกูเองก็โตมาในประเทศนี้เหมือนกันนะ นะ กูมีความรักในประเทศนี้นะ ความรักในประเทศเนี่ยมันสอนกันไม่ได้นะ ถ้ามึงมีมึงก็มีถ้ามึงไม่มีกูช่วยอะไรมึงไม่ได้นะ ลูกหลานกูไม่ได้ต้องโตมาในในประเทศไทยไม่ได้ต้องโกโตมาในกะลานะแต่ที่กูออกมาทำคลิปเนี่ยเพราะว่ากูสงสารคนไทยนะ คนไทยพูดไม่ได้ อ้าปากไม่ได้ ขยับตัวไม่ได้นะกูมีญาติพี่น้องอยู่เมืองไทย นะ กูไม่อยากจะพูดถึงพวกเขา แต่กูมีญาติพี่น้องอยู่เมืองไทยมีลูกหลานอยู่เมืองไทยที่เขาจะต้องโตมาในกันลาแม้ว่าลูกหลานของกูนะญาติพี่น้องของกูในเมืองไทยแม่งจะเป็นเสื้อเหลืองเป็นสลิ่มกันหมด กูไม่เคยยกเรื่องนี้มาคุยนะแต่บอกให้ ที่กูทำทุกวันนี้ก็เพราะว่ากูเห็นแต่พวกพวกเขานะถ้าไม่มีพวกเขากูไม่แคร์นะกูไม่แคร์ ถ้ามึงไม่แคร์ว่าลูกหลานมึงจะมาโตมาในประเทศ ที่เป็นกะลาโตมาในประเทศ ที่เป็นเผด็จการ ที่มึงจะไม่มีสิทธิ์นะ คนที่เป็นทาสคือคนที่มีสิทธิ์ไม่มีเสียงนะมึงทำงานอย่างเดียวมึงทำงานให้เขาอย่างเดียว นะไม่มีสิทธิ์ที่จะพูดขึ้นมาอะไรสักอย่างหนึ่งนั่นคือทาสนั่นคือความหมายของความเป็นทาส ถ้ามึงพอใจกับสิ่งนั้นเอาเลยครับเต็มที่เลยครับกูไม่แคร์นะ พูดแค่นี้แหละ